คุณลำพรทานยาหรือยังครับ
ยาอื่นฉันกินแล้วล่ะ เหลือแต่ยาเม็ดสีเหลือง หมอบอกว่ามันทำให้ง่วง ฉันยังไม่อยากหลับ อยากให้เธอทายาให้ฉันก่อน
ผมว่า คุณลำพรใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาทายาให้คุณใหม่
ถึงฉันใส่เสื้อผ้า ฉันก็ต้องถอดให้เธออยู่ดี
ผมว่าคุณลำพรอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ มันจะทำให้คุณลำพรเสียหาย
ฉันไม่กอดเธอก็ได้ แต่เธอทายาให้ฉันก่อนนะ
ครับ
ยาอยู่บนโต๊ะ
จะให้ผมทายาตรงไหนดีครับ
นั่งสิ
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่เสร็จ ยังมีอีกที่หนึ่ง
คุณลำพรครับ คุณลำพรอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
เธอคิดว่าฉันไม่อายเหรอ ที่ฉันพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ผู้ชายคนหนึ่งหันมามองฉันบ้าง เพียงเพราะว่าฉันรักเขาเนี่ยนะ
คุณลำพร
เธอรู้สึกไหม ถึงฉันจะอายุมากกว่าเธอ แต่ฉันก็มีความรู้สึก
คุณลำพรครับ คือ
ที่ฉันทำ ฉันไม่ได้ต้องการความรัก ฉันขอแค่ ได้กอด ได้จูบเธอบ้าง ได้สัมผัสเธอ และฉันจะไม่เรียกร้องอะไรจากเธออีก
ทำไมคุณลำพรถึงรักผมครับ ทั้งๆที่คุณลำพรก็รู้ว่า ผมไม่มีอะไรเลย
สิ่งที่ฉันต้องการจากเธอ ไม่ใช่สิ่งของหรือว่าเงินทอง แต่ฉันต้องการหัวใจ แล้วก็อ้อมกอดของเธอ ถึงแม้ว่า มันจะต้องแลกด้วยชื่อเสียงแล้วก็ศักดิ์ศรีของฉันก็ตาม
คุณลำพร
ตอนนี้ฉันยังไม่ได้หัวใจเธอ ฉันขอตัวเธอก่อนได้ไหม
พี่ชาเลิกยุ่งกับเคลียร์ได้ไหมคะ เคลียร์ไม่อยากให้ใครเข้าใจเรื่องนี้ผิดอีก
คนที่เข้าใจผิดเนี่ย คงไม่ใช่แค่คุณลำพรหรอกมั้ง แต่เป็นโอภาสด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคลียร์ชอบโอภาสจริงๆเหรอ
แล้วทำไมเคลียร์ต้องไม่ชอบพี่พาดด้วยคะ ถ้าเคลียร์คบกับเขา ชีวิตเด็กกำพร้าอย่างเคลียร์ก็คงจะสบาย ใครๆก็รักความสบายทั้งนั้นแหละค่ะ จริงไหมคะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มา